ดนททชนบุรีสวัสดีครับวันนี้อยู่กับปูสร้างต้นทาท่าชนบุรีนะนี่พึ่งจะสไลด์มาถึงมาจากใต้นะนาราชิวานใเวลาเดินทางประมาณ2วันเบื้องต้นเดี๋ยวลูกค้าแจ้งว่ารถมีปัญหารถวิ่งไม่ได้นะแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ยว่าเป็นอะไรกันแน่สําหรับเคสนี้นะะดูนะสภาพอะไรไหนลูกค้าหรือไว้ประมาณนี้นะครับแบตเตรอรีอร่เบาเบลรู้เราเป็นอะไรฮะดเดี๋ยวลองมาดูอีกทีหนึ่งระบบน้ํามันนะแปลงแล้วนะอะไรคร่า,าวๆนะเผาเพลประมาณนี้นะดูก็อินเตอร์ไม่มีนะอินเตอร์ไม่มีมา กรอบมาแล้ว,ลวตัวคำตัวนี้หายตัวควบคุมแอร์ก็โดนถอดออกไปไม่มีนะฮะระบบไฟน้ำมันก็ไม่มีเพราะมันเข้าหายกลับกลับเท่ากลับเรียบร้อยก็ทูี้ไทมิ่งเปลี่ยนแล้วของแท้น่ะแท้แท้อันนี้ไทมิ่งแท้อ่าอันนี้แท้ขอมมาเลย อินเตอร์ไม่มีท่ออินเตอร์ไม่มีเดี๋ยวหาใส่นะครับระบบไฟประมาณนี้ต้องคอยไล่นะอันนี้ถอดมาล็อกมาร์กใหม่นะฮะมาร์กบนบิดไปฟันหนึ่งนะอ่าตำแหน่งมาร์กนี่ล็อกมาร์กตรงอะเห็นเศษวาลวอยู่หลังรถนะไม่รู้ว่าวาลวหักหรือเปล่านะแล้วก็แคมลูกค้าเปลี่ยนแล้วไล่ระบบไฟที่ตูดปั๊มนะอันนี้ก็ต่อสายผิดเน่ เดี๋ยวจะมีหัวพงหัวเผาเอาไปเช็คคือกาวที่หัวเถาก็ไม่ไม่ได้ใส่นะครับแต่พานประกอบล็อกมากตรงแนะล้วน้ำมันเครื่องไม่มีนะฮะน้ำมันเครื่องไม่มีพ่ออินเตอร์ไม่มีเดี๋ยวกำลังจะหาเอามาใส่นะแล้วก็กองก็หามาใส่ว่ากันนะนะเช็คหัวเผาต้นที่หนึ่งขอเช็คหัวเผาใช้ได้นะหนึ่งต้น นที่สองอ่าโอเคนะต้ทนที่สามอ่าโอเคนะต้ทนที่สี่อ่าเรียบร้อยหัวเผาใช้ได้อ่าหลังจากไล่ทำระบบคืนเดิมแล้วนะระบบน้ำมันมาลองสตาร์ทดูไฟที่หน้าปัดไม่ขึ้นนะเนี่ ไฟหน้าปัดไม่มีขึ้นเลยไฟลงไฟเลี้ยวไม่มีไฟหน้าติดนะไฟเลี้ยวไม่ติดอ่าสตาร์ทเ,เปิดเปิดสวิคนาะปกติันต้องมีเสียงตื้ดตรงนี้นะะอันนี้ไฟไม่ไปที่ตูดปั๊มด้วยน่าจะระบบไฟมีปัญหา อ่ะพอเราสตาร์ทค่อยมีเสียงไล่ดูก่อนนะตอนนี้ไม่สามารถเช็คโค้ดได้นะพอมไม่สามารถเข้าไปดูในกล่องได้ชุดกุญแจไม่ใช่ของทาทานะเนี่ยต่อไยดูสวิตกุญแจนะมีปัญหานะใช้ไม่ได้อันนี้ใส่ของเดิมมือสองไปถือกุญแจสูดปั๊มทำงาน อ่ไล่ระบบน้ำมันเรียบร้อยนะฮะตัดทายเครื่องดูไปโผล่โอเคฮนะหรือว่า เรียบร้อยน้ำเอาไปล้างนะฮะน่าจะตันหมอน้ำนะเราเอาไปเปิดฝาล้างนะเปิดให้ดูนะว่าอันนี้หมอน้ำตันนะเดี๋ยวเราจะทำการทะลวงออกทุกรูกเลยนะที่มันเป็นสนิมเข้าไปอุดตันนะสาเหตุหลักๆที่ทำให้ความร้อนขึ้นนะก็คือมาจากตัวนี้นะมอน้ำนะไปทำฝาทีเดียมมาแล้ว ร้อยนะระบบไฟแอร์นะลูกค้าต่อคอมกันไว้นะเนี่ยเข้านาคัดคอมอปัก a อซีทำระบบคืนเดิมนะเช็คดูว่ามันเป็นอะไรนะแอร์แล้วก็คอมพังไหมอะไรประมาณนี้นะดูการทำงานพัดลมนะดูรอบต่ำก่อนแล้วเช็คต่างด้วยทำงานด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะ รอบต่ําไม่ทํางานนะครับอ่ามาดูรอบสูงอ่ารอบสูงทำงานรอบสูงรอบต่าไม่ทำงานนะ่ะเีเร์พัดลมหนึ่งตัวพัดลมอ่ารอบต่าทำงานแล้วนะรอบสูง เรียบร้อยพัดลมทํางานปกติไล่อากาศในระบบน้ํานะน้ําต้องคุงประมาณนี้นะถึงจะดีนะครับนี่เส้นนี้ก็เดี๋ยวตั้งคัดนะตั้งคัดใหม่แล้วก็ปิดหานอ็อโตทอโบโใส่น็อตไม่มีมานะครับกําลังจะเอาท่อใส่เอาไปไล่ระบบแอร์ก่อนนะคันจับ หลังจากไล่ระบบแอร์คืนเดิมแล้วนะมาดูนะครับระบบแอร์ก็จะมีกล่องกล่อง ECU นะมีปัญหานะครับของ ECU มีปัญหานะครับหนึ่งตัวคือไฟ AC ไม่ไปเปิดให้หน้าคัสคอมทํางานนะครับพูดง่ายเลยไม่มีสัญญาณออกจากกล่องเนื่องจากลูกค้าต่อตรงมาไว้ทําให้กล่องช็อตแล้วพังนะครับกล่องใบนี้นะครับหลักๆเลยแล้วก็สวิ์ตัวนี้เสียด้วยนะครับ อ่าตัวนี้นะะจะเปลี่ยนสวิตตัวนี้ด้วยตัวหนึ่งคอ,อมแอร์มีปัญหาคอ,อมหลวมอันนี้เบิกใหม่นะตัวนี้หมื่นหมื่นบาทนะหมื่นสามประมาณกับหม,มหมื่นสามหมื่นสี่นะอันนี้หลังจากทําแอร์เสร็จแล้วนะฮะมาดูกระจกไม่ทํางานนะข้างนี้ก็ข้างนู้นขึ้นหลงได้ไล่กระจก เปลี่ยนชุดเฟืองกระจกประตูเรียบร้อยอะเนี่ลยล่กรอบชุดแผงคอนโซลนะฮะอันนี้ก็กล่องเปลี่ยนนะเดี๋ยวเราจะทำการลงลงทะเบียนกล่องใหม่นะครับเลขคันสี่นะก็คือตัวนี้สองสี่เก้าเจ็ดสามอ่าอันนี้เราทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะน 2องสี่เก้าเจ็ดสามเรียบร้อยได้กล่องตรงแล้วติดเครื่องดูแอ์เอเย็ยนปกตินะนะน,นี้ก็จะมีไฟเซอร์วิทโชนะครับ เื่องจากลูกค้าเปลี่ยนปั๊มมาแล้วนะคปั๊มมันน่าจะมีปัญหาคือเซนเซอร์เอาเซนเซอร์มาดูเว้ยไฟที่มันโชว์คือเซนเซอร์ตัวนี้นะมันน่าจะช็อตจนอยู่ข้างในอตัวที่ใสเข้าไปใหม่อะ่ะอ่ามันเป็นเลยมีปัญหาไฟมันเด้งอย่างนี้แต่ว่าวิ่งได้ปกติไม่มีปัญหานะครับโค้ดนะมาดูโค้ดเซน,นเซอร์ตัวนี้เลย ตัปั๊มที่เปลี่ยนเมื่อกี้เนี่ยนะตัวตัวนั่นแหละอันนี้ลูกค้าเปลี่ยนมาอยู่แล้วนะเพราะตัวนี้ปกติมันจะไม่แยกขายมันจะมาทั้งปั๊มเซ็นเซอร์ตัวนี้ช็อตนะอยู่ที่ตัวปั๊มนะจะเป็นตัวจับตัวคัลร่งนะขาดอ่าตัวนี้เวลาสั่งมาต้องมาทั้งปั๊มนะมันไม่มีแยกตัวนี้ใช้ไม่ได้นะช็อตไฟละลายหมดเลยไฟเรียบร้อยขาดใน เซนเซอร์ S S ตัวนี้นะเป็นของถอดพอดีมีตัดต่อไว้นะโชคดีไปไม่ต้องซื้อทั้งปัม๊มหลังจากเปลี่ยนเซนเซอร์แล้วนะมาสตาร์ทเครื่องดูกันดูว่าไฟเซอร์วิทหายไปไหมนะไฟเซอร์วิทไม่มีแล้วนะทดสอบวิ่งเทสนะฮะ เลัอจากแก้ไขหมดแล้วนะความร้อนคงที่นะอยู่ประมาณสองขีดก็ไฟไม่มีโชว์นะไฟเซอร์วินกับไฟรูปเครื่องนะตอนแรกมันมีโชว์อยู่นะมันไม่ดับได้ทำการแก้ไขให้เรียบร้อยแนะ สำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะไอลูกค้ามาจากสาราทิวานนะรถจะวิ่งข้ามฝั่งมาเลนะคันนี้เบื้องต้นลูกค้าเอามาให้เก็บงานนะรถสตาร์ทไม่ติดลูกค้าน่าจะเกิอเอาฝาไปทํามาแล้วนะแล้วมีปัญหานะก็ะคือไงระบบไฟมีปัญหาหมดนะหลักๆเลยนะนี่ก็มาแก้งานใหม่ ล็อกมาร์กใหมนะ่แล้วก็ไล่ระบบน้ํามันคืนเดิมระบบแอ์นะกล่องมีปัญหาต่อลูกค้าต่อไปช็อตเข้ากล่องไว้นะทําให้กล่องเสียนะสําหรับเคสนี้นะ,อ,ะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเต็มตัวส่งกลับมาเลเซียหรือนาราธิวาสนั่นเองอ่าลูกค้าจะอยู่นาราธิวาสนะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับกับอูช่างต้นทาทาชนบุรีนะ0ู0 2 2 2 2 0 0 2นะเรื่องรถทาทาที่ถึงช่างต้นพาทาชนบุรีซื้อขายซ่อมจบเพ่ที่เดียวนะจ๊ะ